เดิมพันครั้งใหญ่ ญี่ปุ่นไต้หวันยืนขาสั่น เมื่อเจอหมากกลเกมสามก๊กของจีนยุค สองพันยี่สิบหก ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง กำแพงเมืองจีนลอยน้ำ จีนเปิดยุทธการปิดล้อมไต้หวันแบบไม่ต้องประกาศสงคราม ด้วยเรือประมงกว่า สองพัน ลำ เรือหาปลากลายเป็นกองทัพผีที่มองไม่เห็น คือเรื่องนี้มันเกิดที่ทะเลจีนตะวันออกครับ จู่ๆกองทัพเรือประมงจีนจำนวนมหาศาลกว่า สองพัน ลำมารวมตัวกัน แล้วก็ตั้งแถวเป็นกำแพงยักษ์ขวางทะเล ขวางจนเรือสินค้าไปไม่ได้ ขวางจนญี่ปุ่นและไต้หวันนั่งไม่ติด งานนี้ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกเขาฟันธงกันเลยครับว่า นี่คือการซ้อมรบเงียบของกองกำลังพลเรือน
เอ่อ อะไรทำให้มันถูกมองว่าเป็นการซ้อมรบได้คะ
มันมีจุดที่น่าสงสัยอยู่ครับ ปกติคนหาปลาเขาต้องแข่งกันจับ แต่นี่ข้อมูลจากดาวเทียมและระบบติดตามเรือหรือ เอ ไอ เอส ของ The New York Times และบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลอย่าง Ingenious Space เขาจับโป๊ะได้เต็มๆว่าช่วงปลายเดือนธันวาคมปี สองห้าหกแปด เรือพวกนี้จัดขบวนเป็นรูปตัว L และรูปตัว U ความยาวรวมกันเกือบ สี่ร้อยหกสิบหก กิโลเมตร แล้วพอล่วงเข้าวันที่ เก้าถึงสิบสอง มกราคมปี สองห้าหกเก้า ก็มีการจัดแถวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยาวกว่า สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร หรือกว่า สองร้อย ไมล์ทะเล และประเด็นคือเรือพวกนี้ไม่จับปลาเลยครับ เขาจอดนิ่งๆ รักษาตำแหน่งอยู่นานกว่า สามสิบ ชั่วโมง โอ้โห เรือประมงที่ไหนจะยอมเผาน้ำมันทิ้งเล่นๆเป็นวันๆล่ะครับ ถ้าไม่มีคนจ่ายค่าน้ำมันหรือสั่งให้ทำ มันเป็นไปไม่ได้ในทางธุรกิจเลย ผู้เชี่ยวชาญจาก ซี เอส ไอ เอส อย่าง Gregory Poling บอกเลยครับว่า พฤติกรรมแบบนี้ต้องมีคำสั่งระดับรัฐเท่านั้น มันคือการซ้อมปิดล้อมครับ ซ้อมสร้างกำแพงเรือเพื่อดูว่าจะขวางคนอื่นได้นานแค่ไหน
แล้วจังหวะเวลาที่มารวมตัวกันนี่ มันบังเอิญไปตรงกับเหตุการณ์สำคัญด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ในโลกยุทธศาสตร์ของจีนไม่มีคำว่าบังเอิญ จังหวะที่กองทัพเรือประมง หรือกองกำลังพลเรือนทางทะเลมารวมตัวกันเนี่ย มันดันไปตรงเป๊ะกับช่วงที่กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ พี แอล เอ ประกาศซ้อมรบใหญ่รอบเกาะไต้หวันพอดี คือช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองห้าหกแปด และต่อเนื่องมาถึงต้นเดือนมกราคม ปี สองห้าหกเก้า
อือหือ เหมือนนัดกันมาเลยนะคะ แบบนี้แปลว่าเขามีการประสานงานกันระหว่างทหารกับชาวประมงเหรอคะ
ใช่เลยครับ นี่คือการผนวกพลเรือนกับทหารหรือ Civil Military Fusion นักวิเคราะห์เขามองออกเลยครับว่า นี่คือการซ้อมบทละครโรงใหญ่ ฉากที่ทหารจีนหรือ พี แอล เอ ซ้อมยิงขีปนาวุธ ซ้อมบินโฉบไปโฉบมาเพื่อข่มขวัญ ส่วนกองเรือประมงก็รับบทเป็นทัพหน้าหรือตัวแท้ง คอยไปป่วนพื้นที่ไปขวางทางไปเคลียร์หน้าน้ำให้ว่าง เพื่อให้เรือรบของจริงทำงานได้ง่ายขึ้น มันเชื่อมโยงกันแบบแยกไม่ออก และจังหวะที่เลือกมาในช่วงปีใหม่และต้นปี ซึ่งมักจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองของไต้หวันด้วยเนี่ย ยิ่งตอกย้ำเลยครับว่ามันเป็นการเตือนไปยังไต้หวัน
แล้วยุทธวิธีกำแพงลอยน้ำนี่ มันใช้กดดันไต้หวันกับญี่ปุ่นได้ยังไงบ้างคะ
นี่มันคือความน่ากลัวของสงครามยุคใหม่เลยครับ คือมันไม่ต้องยิงกัน แต่ใช้การบีบให้หายใจไม่ออก ยุทธวิธีกำแพงลอยน้ำคือการเอาเรือจำนวนมหาศาลไปจอดขวางเส้นทางเข้าออกสำคัญ พอเรือสินค้าจะเอาของไปส่งไต้หวัน หรือจะเอาพลังงานไปส่งญี่ปุ่นก็ไปไม่ได้ เจอเรือจอดขวางเป็นพันลำ จะชนก็ไม่ได้ เดี๋ยวกลายเป็นเรื่องใหญ่ จะฝ่าไปก็เสี่ยง มันเป็นการกัดกันพื้นที่ ซ้อมจำลองสถานการณ์ว่าถ้าวันหนึ่ง จีนอยากจะปิดเกาะไต้หวัน ไม่ให้น้ำมันเข้า ไม่ให้อาหารเข้า จีนไม่ต้องเอาเรือรบไปยิงใครเลย แค่เอาเรือประมงพวกนี้ไปลอยลำขวางไว้ก็จบเห่ ไต้หวันขาดพลังงานเมื่อไหร่ก็แพ้เมื่อนั้นครับ แถมยังเป็นการบอกญี่ปุ่นด้วยว่าหมู่เกาะเซนกากุ หรือเตียวหยูที่ญี่ปุ่นหวงนักหวงหนาเนี่ยเขาจะเอาเรือประมงไปล้อมเมื่อไหร่ก็ได้ เป็นการกดดันแบบไม่ต้องประกาศสงคราม แต่ผลลัพธ์รุนแรงพอกันเลยทีเดียว
แล้วแบบนี้เรือสินค้าทั่วโลกเขาทำยังไงกันคะ จะได้รับผลกระทบขนาดไหน
บอกเลยว่ากระทบเต็มๆ นี่คือการทดสอบปฏิกิริยาชาวโลกชัดๆ ซึ่งผลปรากฏว่าเรือพาณิชย์หลายลำต้องอ้อมเส้นทาง คือต้องวิ่งอ้อมไปไกลขึ้นเพื่อหลบกำแพงเรือนี้ และถ้าเรื่องนี้กลายเป็นความปกติ และจีนทำแบบนี้บ่อยๆ จนคนชิน มันจะกลายเป็นหายนะทางเศรษฐกิจได้เลยครับ
อ่า
คือพอเรือต้องวิ่งอ้อมก็ต้องใช้เวลานานขึ้น เปลืองน้ำมันมากขึ้น ค่าระวางเรือก็พุ่งครับ และที่หนักกว่านั้นคือค่าประกันภัย พอบริษัทประกันเห็นว่าเส้นทางนี้มีความเสี่ยง เขาจะขึ้นเบี้ยประกันภัยความเสี่ยงสงครามทันที ซึ่งต้นทุนอาจพุ่งไปถึง สามร้อยถึงห้าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ สามถึงห้า เท่าตัว ผลกระทบมันก็จะตกอยู่กับพวกเราผู้บริโภคโดยตรงเลยครับ ราคาน้ำมัน ราคาของใช้ ราคาอะไหล่มือถือ แพงขึ้นแน่นอน เพราะเส้นทางนี้คือเส้นเลือดใหญ่ของโลก
อ่า เหมือนว่าญี่ปุ่นกับไต้หวันจะโดนรุมเลยนะคะ เขามีวิธีสู้กลับบ้างไหมคะ
บอกตามตรงครับว่าตอนนี้ญี่ปุ่นกับไต้หวันตกอยู่ในสถานะเสียเปรียบสุดกู่ในเกมนี้ครับ เพราะจีนใช้กองกำลังสีเทา คือเรือประมงที่ดูเหมือนชาวบ้าน ญี่ปุ่นกับไต้หวันมีกฎหมายค้ำคอ จะเอาเรือรบไปยิงเรือชาวบ้านก็ไม่ได้ เดี๋ยวผิดกฎหมายโลก โดนประณามอีก ข้อได้เปรียบเดียวที่พอจะมีคือเทคโนโลยีครับ ญี่ปุ่นและไต้หวันต้องร่วมมือกับพี่ใหญ่อย่างสหรัฐ ใช้ดาวเทียม ใช้โดรน คอยจับตาดูและประจานให้โลกรู้ว่า เรือลำไหนเป็นเรือทหารปลอมตัวมา และต้องใช้ยุทธวิธีแม่น โดยทำตัวเองให้มีหนามแหลมคม ถ้าจีนจะบุกเข้ามาก็ต้องเจ็บตัวหนัก แต่ถามว่าตอนนี้แก้เกมเรือประมงได้หรือยัง บอกเลยว่ายังมึนตึบกันอยู่ครับ เพราะจำนวนมันต่างกันเกินไป เรือยามฝั่งญี่ปุ่นหนึ่งลำ ต้องเจอกับเรือประมงจีนเป็นร้อยลำ สู้ยังไงก็เหนื่อยครับ
แบบนี้อเมริกาที่เป็นพันธมิตรรับบทหนักเลยสิคะ ถ้าไม่ช่วยก็จะเสียหน้าอีก
ถูกต้องที่สุดครับ ยุทธวิธีเนี่ยครับมันทำให้เส้นแบ่งระหว่างพลเรือนกับทหารเรือนหายไป จีนทำให้สหรัฐและญี่ปุ่นกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ถ้าสหรัฐส่งเรือรบเข้ามาขวางแล้วเกิดปะทะกัน จีนก็จะตะโกนบอกชาวโลกว่า อเมริการังแกชาวประมงตาดำๆภาพลักษณ์สหรัฐพังยับเยินทันที แต่ถ้าไม่ทำอะไร จีนก็จะค่อยๆ รุกคืบกินพื้นที่ไปเรื่อยๆ เหมือนคนข้างบ้านที่ค่อยๆ ขยับรั้วเข้ามาทีละนิดทีละนิด รู้ตัวอีกทีก็เสียที่ดินไปหมดแล้วครับ มันเป็นเกมที่แก้ยากครับสำหรับชาติที่เคร่งครัดเรื่องกฎหมาย
แต่เรือประมงลำเล็กๆเนี่ยถ้าเกิดรบกันจริงๆ โดนยิงทีเดียวก็จมแล้วไม่ใช่เหรอคะทำไมจีนถึงกล้าเสี่ยง
ในสายตาเราเรือพวกนี้อาจดูเปราะบางครับ แต่ในสายตาเสนาธิการทหารจีน มันคือวัสดุสิ้นเปลืองทางยุทธศาสตร์ จีนเขามองว่าเรือประมงพวกนี้คือโล่มนุษย์และเป้าลวงกระสุนชั้นดี ถ้าขีปนาวุธลูกหนึ่งของอเมริการาคาเป็นร้อยล้านบาท ถ้าต้องเอามายิงเรือประมงเก่าๆราคาไม่กี่แสน มันไม่คุ้มหรอกครับ ยิงไปก็ขาดทุน แถมถ้ากระสุนหมดจีนค่อยส่งเรือรบของจริงออกมาเก็บงาน มันก็เข้าทางเลย จีนเนี่ยเลือดเย็นและคำนวณมาดีแล้วว่าใช้หมากราคาถูก แลกกับอาวุธราคาแพงของศัตรู ยังไงก็ได้กำไรครับ
อย่างกับในหนังเลยนะคะ มีการหลอกล่อ มีการใช้กลอุบาย
ใช่เลยครับ มันเหมือนในสามก๊ก และนี่มันคือการเอากลยุทธ์ขงเบ้งมาใช้ในยุคดิจิตอล ไม่ใช่แค่คลื่นมนุษย์ที่เน้นเอาคนเยอะเข้าว่าเหมือนสมัยก่อน แต่มันคือยุทธวิธีฝูงผึ้งที่ผสมผสานกับกลลวงอย่างเช่นทำทีเป็นระดมเรือประมงทางนี้ เพื่อดึงความสนใจของโลก แต่จริง ๆ อาจจะแอบส่งเรือดำน้ำหรือหน่วยรบพิเศษไปอีกทาง หรืออาจจะเป็นแผนที่เอาเรือมาขู่ให้กลัว ทั้งที่บนเรืออาจจะไม่มีอาวุธเลยก็ได้ เป็นการเล่นกับจิตวิทยาล้วนๆครับ
อือหือ หรือเขาอาจจะแอบหาเรือดำน้ำด้วยเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้สูงมากครับ อันนี้น่ากลัวกว่าเรือผิวน้ำอีก ใต้ท้องเรือประมงพวกนี้บางลำเขาติดโซน่าหรือเครื่องมือดักฟังเสียงใต้น้ำเอาไว้ การที่มีเรือกระจายเต็มทะเล มันเหมือนการกางตะข่ายดักปลายักษ์ ดักเรือดำน้ำของสหรัฐหรือญี่ปุ่น เรือดำน้ำที่ว่าแน่ๆ ซ่อนตัวเก่งๆ เจอตะข่ายดักฟังทีขนาดนี้ก็รอดยากครับ แถมเสียงเครื่องยนต์เรือประมงนับพันลำที่ดังระงม ยังช่วยกลบเสียงให้เรือดำน้ำของจีนเองที่อาจจะแอบมุดออกไปปฏิบัติการเงียบๆได้อีก ได้สองทางเลยครับทีนี้
แล้วที่ข่าวลือว่าจีนต้องเปลี่ยนแผนกระทันหันเพราะความลับรั่วไหล อันนี้จริงเท็จขนาดไหนคะ
เรื่องหนอนบ่อนไส้นี่วงในเขาพูดกันอื้อเลยครับ ช่วงปี สองห้าหกเจ็ด ถึงปี สองห้าหกแปด เนี่ย ก็มีข่าวใหญ่เรื่องการล้างบางนายพลในกองทัพจีน โดยเฉพาะกองทัพจรวดว่ามีหนอนบ่อนไส้แอบเอาข้อมูลขีปนาวุธไปขายให้อเมริกา พอความลับเรื่องอาวุธไฮเทคแตก จีนเลยอาจจะต้องโละแผนเดิมทิ้ง แล้วหันมาใช้แผนโลเทคแต่ปริมาณเยอะแบบกองเรือประมงแทนครับ มาขัดตาทัพไปก่อน เพื่อกลบเกลื่อนความเสียหาย และซื้อเวลาในการปรับปรุงอาวุธใหม่ ถือว่าเป็นการแก้เกมที่รวดเร็วและอำมหิตมากครับ
อือหือ ถ้าอย่างนั้นแนวโน้มที่จีนทำแบบนี้ มันคือการขู่ให้กลัว หรือเขาจะรบจริงๆคะ
ต้องบอกว่ามันมีความเป็นไปได้ว่ามันคือปฏิบัติการจิตวิทยาสูงกว่าครับ เป้าหมายหลักตอนนี้คือสร้างความหวาดกลัว ทดสอบความอดทนของนานาชาติ ว่าใครจะสติแตกก่อนกัน ถ้าญี่ปุ่นหรือไต้หวันเผลอยิงก่อน ก็เข้าทางจีนเลย แล้วก็จะบอกได้ว่าคนอื่นเป็นฝ่ายเริ่มก่อน จีนก็จะมีความชอบธรรมในการบุกทันที นี่มันเป็นเกมประสาทที่เดิมพันด้วยชีวิตคนนับล้านเลยครับ
อ่ แล้วถ้าวันหนึ่งจีนเปลี่ยนคำสั่งจากลอยลำเป็นบุกจริง โลกเราจะตั้งตัวทันไหมคะ แล้วไต้หวันจะรอดหรือเปล่า
อื้อหือเสี่ยงมากครับที่จะไม่ทัน เพราะความสับสนในช่วงแรก กว่าโลกจะรู้ตัวว่าไอเรือประมงที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เรือหาปลาแล้ว แต่มีทหารราบซ่อนอยู่ หรือมีอาวุธซ่อนอยู่ มันอาจจะสายไปแล้ว ช่วงเวลาที่โลกกำลังงง จีนอาจจะส่งหน่วยพิเศษแทรกซึมเข้าไต้หวันไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถามว่าไต้หวันจะพังทันทีเลยไหม คงไม่ขนาดนั้นครับ เพราะไต้หวันเขาก็เตรียมตัวมาดี มีขีปนาวุธรอต้อนรับอยู่เพียบ แต่ด่านแรกที่จะพังแน่ ๆ คือ เส้นทางการค้าโลก ของจะขาดแคลน ราคาน้ำมันจะพุ่ง เศรษฐกิจทั่วโลกรวมถึงไทยเราด้วย จะโบนหางเลขเจ็บหนักแน่นอน กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป
สวัสดีครับ